เอาเลยขอกราบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ผมปันคนเดิม
ทางญาตินะครับรีบเดินทางไป แล้วก็คอยสวดมนต์อยู่ข้างๆตลอดนะครับจนกระทั่งสุดท้ายแม่ทุมสิ้นใจอย่างสงบในเวลาประมาณ 2:25 นาที
เดี๋ยวมา นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีถึง
คนรวยตายไม่เป็นไรหรอก
คือ พ่อรองเนี่ยก็อยู่ข้างแม่ทุมมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะเราได้ติดตามอาการป่วยของแม่ทุมมาตลอดนะคะแล้วก็จะได้เห็นความรักของพ่อรองที่มีต่อแม่ทุม
อันนี้ทุกคนก็อาจจะดูยูทูบเบอร์มาเยอะครับที่เขากินรังผึ้ง
คือพ่อรองบอกว่าเวลาที่ไปเยี่ยมค่ะเวลาที่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาเปลี่ยนที่ก่อน นะครับวันนี้เราก็จะมาโปรโมท น้ำผึ้งนะครับรังผึ้งนั่นเอง ทุกคนก็ อาจจะเคยเห็นยูทูบเบอร์หลายคนนะครับเช่นเต้เช่นไฟเยอร์นะครับที่กินรังผึ้งนั่นเองแต่ของผมน่าจะแบบ อันเล็กๆไม่เท่าของเต้นะครับ ไม่ได้รวยมากนะ นี่ครับหวาน โอ้ แล้วก็มาอยู่กันแบบนี้เราจะลองกินให้ดูนะครับ เรียกยิ่งกว่า สบายมากนะเราจะได้กินแล้ว รอก่อน เอาบ่ออก เดี๋ยวมาด้วยครับ เดี๋ยว ลืม แล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีจานนะครับอันนี้เมื่อกี้มันหยิบไม่ออกก็เลยไปเอาจาน มันหยิบไม่ออกนะครับก็เลยไปเอาจานมา ไม่ออกจริง ไม่ออกจริงนะทุกคน ฮะ เปล่า เดี๋ยวมานะครับท่านผู้ชม เอ้ย หล่นแล้วนะครับชิ้นนี้อาจจะตัดเยอะหน่อยนะ ทิ้งลงไป โอ้โหทุกคนดูสิ อันนี้เดียว แล้วก็จะลองมาชิมกันนะครับ ก็ไม่ควรกินเยอะๆนะครับกินเยอะๆอาจจะเป็นเบาหวานตายนะ หวานจริงๆ โอ้ ดูนะครับ อื้อหือ หวานเกินชิบหาย แนะนำนะครับ อย่ากินเยอะเกินไป เบาหวานแดกตายนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อารมณ์ช้าเช่นนี้ ไป